โดนไม้เดียวเลยครับตัวนี้ ลงไปโดนเลยตัวนี้ลงไปไม้เดียวเลยเต็มปาก อายะ ยักษ์อีกแล้วยักษ์อีกแล้ว เต็มปากเต็มคำเลยครับผม กบส่ายเจ๊กโซครับผมสุดยอดครับผม โดนแล้วครับโดนแล้ว โดนไม้เดียวเลยครับ โดนครับนะโดนโดน โดนอีกแล้วนะ โดนอีกแล้วโดนแล้วโดนแล้ว ครับผมก็สวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านนะครับผม ก็วันนี้พาออกมา เลาะตกปลาเหมือนเดิมแล้วนะก็วันนี้จะเลาะหมายคลองครับช่วงนี้น้ำในคลองเริ่มน้อยลง เดี๋ยวจะไปลองดูครับว่าจะมีผลงานหรือเปล่าครับผมก็วันนี้ใช้เป็นกบส่ายเจ็กโซครับนะ ก็เดี๋ยวไปดูผลงานกันครับว่าจะมีผลงานหรือเปล่าไปเลยครับ โดนไม้เดียวเลยครับตัวนี้ ลงไปโดนเลยตัวนี้ไซส์สวยเลยนะฮะ ยักษ์อีกแล้วมั้งเนี่ย ลงไปไม้เดียวเลยเต็มปาก อายะ ยักษ์อีกแล้วยักษ์อีกแล้ว นี่มาอีกแล้วครับนะฮะโห ใหญ่ๆทั้งนั้น กบส่ายเจ็กโซครับผมสาย PE Viper PE 2นะ งัดกันมันๆเลยนะใหญ่อีกแล้วนี่ เต็มปากเต็มคำเลยครับผม กบส่ายเจ็กโซครับผมสุดยอดครับผม โอ้คลองนี้ใหญ่ๆอย่างนั้นเลยครับ โดนครับนะโดนโดนโดน โดน เต็มปากเต็มคำไป ขึ้นยากนิดนึง ยาก ไม่เอา นี่โหไซส์ใหญ่เลยครับผม นี่โอ้โหตัวเบลเลอร์เลยนะ ไซส์โลนะเนี่ย นี่ครับนะ ของใหญ่อีกแล้วครับกบส่ายเจ๊กโซครับนะดู น่าจะมีสักโล3โล4ได้ตัวนี้ครับไซส์เบอร์เบอร์เลยสุดยอดมากครับผม กัดไม่โดนครับนะ แม่งตาม ตัวใหญ่ด้วย กัดไม่โดนกัดไม่โดน ตื้อ ไซส์ใหญ่แล้วครับผม ไม่โดนเหยื่อ จะลงมาข้างล่าง พุ่งมาอย่างโหด ไม่โดนตัวใหญ่ด้วย อยู่ตรงนี้นี่เองอยู่ริมผักบุ้งนั่นนะ ดูช่องนี้นะครับช่องนี้มีตัวเปล่า ลมแรงมากเลยวันนี้ ตีเลาะตะลิ่งแต่ลมมันแรง โดนแล้วโดนแล้ว นี่ใสสวยเลยนะตีลังกากัดเลยนี่ โอ้โห ใช้ได้เลยครับเต็มปากเต็มคำเลย โอ้ ใสใช้ได้เลยครับผมนี่ หนึ่งแต้มครับ กบส่ายเจ็กโซครับผม โดนเย็นๆเลยครับ นี่ ไซส์สวยเลย ครับผม เต็มปากเต็มคำครับนะ นี่ครับผมกบส่ายเจ็กโซครับผม ก็สาย PE Viper ครับ PE 1นะครับนะ เอ้ย 1.5 ครับผมอันนี้วันนี้ 1.5 ครับผม งัดเน้นๆไปเลยครับผมสุดยอดครับ ลองดูอีกหน่อยครับนะมีตัวหรือเปล่า ลมมันแรง ตีแรงๆลมพัดเข้าป่าหมด ขนาดเผื่อแล้วนะเนี่ย โดนอีกแล้วนะ โดนอีกแล้วครับผม นี่กัดอยู่ริมหญ้าครับนะ ตัวที่สองเลยหมายนี้ ได้เรื่องครับไซส์ใกล้ๆกันเลย นี่ ไซส์พอๆเลยครับผม นี่ครับผม อุ้ย นี่มาอีกแต้มครับนะ ไซส์ใกล้เคียงกันเลยครับผมนี่ หมายเดิมครับ ก็ตีเลาะๆไปเรื่อยๆครับผม ดูไซส์สวยแล้วครับผม กบสายเจ็คโซตัวเดิมครับผมก็ สาย PE Viper 1.5 เหมือนเดิมครับนะสุดยอดครับผม ครับนะเดี๋ยวได้ไป2แต้มเดี๋ยวมาลองดูอีกหน่อยครับมีตัวเปล่า
มีกบยางป่ะกบยางขาดเนี่ยหนูต้องไปเอาน้ำมาเนี่ย
กบยางไม่มีไม่ได้เอามา
โอ้โหกู
ตาม
<laughs>
ไงได้ตัวป่ะ
ฮะ
ได้ตัวป่ะเอาลงไปเอา
เพิ่งออกมาเนี่ย
ลงไปในน้ำแล้วไม่ได้ตัวเหรอ
ไม่
ไม่ได้เหยื่อคืนเหรอ
ได้เยอะคือเลย
อ้าวทำไมอ่ะลงขนาดลงไปในน้ำแล้วยังไม่ได้เหยื่ออีก
มันแบบแกเลยมันพูดหนูลงไปหามันหาไม่เจอ
อ๋อไม่ได้เอามาดิเอามากบไม้มาตัวเดียวเองออกมาแป๊บเดียวเพิ่งออกมาด้วย ออกมาตีเล่นๆไม่ได้พกอะไรมาเลย โดนอีกแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
อยู่ โดน
โดนมาอีกแล้วนะ
ไอ้คิวทำไมไม่มาก่อนวะ
มาอีกแล้วนะ
โอ้ย
มาอีกแล้วครับผม
หมายแตก
แต้ม3
อู้ใหญ่ด้วย
มาครับนะตัวที่3ไซส์เท่าเดิมเลย ตัวนี้อ้วนมากนี่
เดี๋ยวก็ถ่ายอยู่
ครับแต้มที่ 3ครับผมนะกบส่ายเจ็คโซครับหมายเดียว3แต้ม
ทำไมไม่เอามา
งัดไป3แต้มหน่อๆเลยครับไซส์
โลฝ่าแล้วเนี่ย
ตัวนี้อ้วนมากดูสุดยอดครับผมก็สาย PE Viper PE 1.5 เหมือนเดิมครับนะ สุดยอด ครับแล้วนะ ก็วันนี้พอได้งัดพอได้สนุกครับผมวันนี้ปลาใหญ่กัดดีมากครับผม ฝากผลงานด้วยครับผมนะกบส่ายเจ็กโซครับนะลายชะโดนะครับผม 3.5 เซนนะครับผมเด็ดจริงครับผมก็สาย PE Viper และ PE 2ครับผม งัดแบบไม่ต้องกลัวครับผมงัดกันตึงๆไปเลยครับผม ก็ ฝากผลงานด้วยครับผม แล้วก็ช่องนายหัวฟิชชิ่งด้วยนะครับผมนะฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผมขอบคุณมากครับ